สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงมองดูลูกสาวและไม่เต็มใจที่จะจากไป เหมยกงเจอก็เพียงแค่ทักทายเขาเล็กน้อยโดยไม่ตั้งใจที่จะเข้าไปใกล้เขาแต่เขาก็พอใจอย่างน้อยลูกสาวก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาและตอนนี้เธอก็ได้ปลูกสายเลือดของเผ่าปีศาจนกฟีนิกซ์ขึ้นมาแล้วทุกอย่างควรรอจนกว่าเขาจะชนะใจภรรยาของเขาก่อนจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่2คนของเผ่าพันธุ์ฟีนิกซ์จากไปและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งพยัคฆ์ขาวพูดอย่างหงุดหงิดว่าทำไมเจ้าถึงคำนับเขาเป็นปูเหมยกงจือพูดด้วยสีหน้าแปลกๆว่าถังซานขอให้ข้าทำสิ่งนี้ท่านสามารถถามเขาได้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึงช่วงเวลาต่อมาแสงสีเงินก็ส่องประกายและถังซานก็มาถึงห้องนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและพูดว่าทำไมเจ้าถึงทรยศข้าโดยตรงขนาดนี้ท่านผู้อาวุโสพยัคฆ์ขาวเธอจะไม่ได้รับความสูญเสียอย่างแน่นอนถ้าเธอคำนับจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะให้เป็นท่านปู่ของเธอเมื่อเธอกลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตเธอจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าเธอเป็นมนุษย์ได้อย่างแน่นอนไม่ต้องพูดถึงการกำจัดสายเลือดมนุษย์อีกต่อไปดังนั้นจะมีการต่อต้านอย่างมากอย่างแน่นอนการต่อต้านของราชสำนักไม่ใช่จักรพรรดิใช่หรือไม่ยิ่งจักรพรรดิสนับสนุนมากเท่าไหร่โอกาสที่เธอจะประสบความสำเร็จก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจักรพรรดิในแง่ของประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แท้จริง ด้วยการสนับสนุนของจักรพรรดิปีศาจไฟมาตะอัตราความสำเร็จจะสูงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติยิ่งไปกว่านั้นเธอก็มีสายเลือดของเขาอยู่แล้ว จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพยักหน้าและกล่าวว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้องขณะนี้มีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมด8คนในจักรวรรดิเทียนโหย พวกเราทั้งสามคนจะสนับสนุนเจ้าอย่างแน่นอน และหากเธอสามารถชนะใจจักรพรรดิอีกหนึ่งคนหรือสองคน เทียนโหจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้ แต่ทว่าจักรวรรดิภูตวิญญาณจะเข้าร่วมในการทดสอบของจักรพรรดิด้วยดังนั้น จักรพรรดิแก่นแท้แห่งสวรรค์ทั้ง7คน เจ้าจะต้องเอาชนะใจพวกเขาด้วย เราคนเดียวไม่มีคำพูดสุดท้าย ตอนนี้จักรพรรดิอันดับที่หนึ่งในฝั่งของเราได้ตายลงไปแล้ว ความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายก็ลดลง ไม่เหมือนกับเมื่อก่อน หากเขาไม่สามารถปราบปรามซึ่งกันและกันได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้น ความเป็นไปได้ที่จักรพรรดิเทียนจริงจะเห็นด้วยกับการเลื่อนตำแหน่งของเจ้าต่อจักรพรรดิจึงมีน้อยมาก การมีจักรพรรดิที่มีความสามารถมากกว่าหนึ่งคนเช่นเจ้า จะมีผลกระทบต่อพวกเขามากขึ้น มันจึงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากเหมยกงจือกล่าวว่าคงใช้เวลาไม่นานก่อนที่ข้าจะกลายเป็นจักรพรรดิแล้วอนาคตมีถังซานเขาจะช่วยข้าวางแผนอย่างแน่นอน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหัวเราะและพูดว่าเจ้ามีความมั่นใจในตัวถังซานมากกว่าตัวเจ้าเองเสียอีก เหมยกงจือพยักหน้าราวกับว่ามันเป็นเรื่องของหลักสูตร จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดว่าข้าอยากจะรู้ว่าถังซานจะเตรียมอะไรให้เจ้าบ้าง ถังซานยิ้มและไม่พูดอะไร ในช่วงนี้เขายังคงคิดถึงอนาคตของมนุษยชาติอยู่ตรงกันข้าม เขามีความมั่นใจอย่างเต็มที่ในตัวเองและเหมยกงจือสำหรับเขา ส่วนที่ยากที่สุดคือการทำลายภัยพิบัติสายฟ้าระดับ10ซึ่งก็คือการปะทะกับมิติ ทุกสิ่งทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาก เพราะหลังจากการพัฒนาตำแหน่งเทพของเขาก็กลับถูกผสมเข้ากับจิตสำนึกอันเป็นพระเจ้า แม้ว่าเขาจะไม่ใช่อดีตราชาเทพ แต่เขาก็เป็นเทพสมุทรที่อ่อนแอลงในตำแหน่งนี้เท่านั้น ในพื้นผิวไม่มีอะไร ใครนอกจากเขารู้ว่าตำแหน่งของพระเจ้ามีความสำคัญเพียงใด ไม่ต้องพูดถึงการใช้มันเลยเหมยกงจือกล่าวว่า ท่านตา ระยะเวลา100 วันกำลังจะมาถึง หลังจากข้ากลับไปข้าจะชวนท่านแม่มาพบท่าน ดีมาก จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพยักหน้าช้าๆและถอนหายใจทั้งสารกล่าวว่า ผู้อาวุโส ท่านทราบหรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวส่ายหัวแล้วพูดว่าเนื่องจากเขาไปที่เมืองเคอรีครั้งที่แล้ว เขาจึงไปฝึกฝนอย่างสันโดษ เมื่อเขากลับมาดูเหมือนว่าเขาจะออกไปไม่ได้เช่นกัน ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ก็ถูกปิดเช่นกัน และห้ามปีนเขาต้องใช้เวลาในการจัดการ เจ้ากังวลงั้นเหรอว่าเจ้าจะถูกขัดขวางเมื่อเจ้ากลับไป ไม่ต้องกังวล มันจะไม่เกิดขึ้น อย่างน้อยเจ้าก็มีวงเวทการเคลื่อนย้ายระยะไกล ถังซานพยักหน้าและพูดว่าก่อนที่ข้าจะจากไปข้าวางแผนที่จะไปแสดงความเคารพจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า เจ้าต้องการที่จะเอาชนะใจเขาหรือไม่ ปรมาจารย์ดาบนั้นเหนือกว่าในบรรดาจักรพรรดิจริงๆ เขาทุ่มเทพลังทั้งหมดของเขาในการศึกษาดาบของเขา แม้แต่ดาบมงกุฎแดง มันก็ยากเกินกว่าจะใส่ใจ เขายังขายดาบของเขาเพื่อเผ่าพันธุ์ของเขาอีกด้วย เมื่อพิจารณาจากการแสดงครั้งก่อนของเขา เขามีความประทับใจที่ดีต่อเจ้า แต่เจ้าก็เช่นกัน อย่ามีความหวังในตัวเขามากเกินไป เหตุผลหลักๆที่เขาเต็มใจที่จะช่วยเจ้าก็เพราะว่าเขาได้ดาบคืนมา เขาไม่มีอารมณ์ใดๆเลยในบรรดาจักรพรรดิจำนวนมาก ก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความแข็งแกร่งแม้ว่าเขาจะอยู่ในอันดับต่ำ แต่ก็อย่าประมาทเขา ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่าข้าเข้าใจเหตุผลที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบไม่กระจายพลังงานของเขาไปยังวัตถุภายนอก ก็เพราะเขาได้ฝึกฝนดาบปลูกฝังดาบในใจของเขา ซึ่งยังสามารถกล่าวได้ว่าไปถึงระดับเทพ ดาบในจิตสำนึกระดับเทพของเขา รักษาความเข้ากันได้ของพลังงานและจิตวิญญาณในระดับสูงอยู่เสมอ เพราะพลังทั้งหมดของความเข้ากันได้นี้ถูกนำมาใช้เพื่อหล่อเลี้ยงเจตจำนงของดาบของเขา เมื่อเจตจำนงของดาบของเขาแตกออกเขาจะตกใจ เขาจะดูถูกจักรพรรดิเช่นนี้ได้อย่างไร ตราบใดที่เขาประทับใจ การสนับสนุนของเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงด้วยสิ่งอื่นใด จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าใจเขาเป็นอย่างดี แต่ทว่าไม่ควรจะเปิดเผยสายเลือดระดับสุดยอดของเจ้า เจ้าต้องใส่ใจกับสิ่งนี้ไม่เช่นนั้น ก็ไม่รับประกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าเข้าใจแล้ว ถังซานพยักหน้าด้วยความเห็นชอบ เหตุผลที่เขาต้องการไปพบจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบก่อนออกเดินทางก็เนื่องมาจากคำสัญญาที่เขาให้ไว้ เหตุผลที่จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบโหวตให้กับเหมยกงจือก็เพราะถังซานสัญญากับเขาว่าจะแสดงให้เขาเห็นว่าเจตนาดาบพิพากษาที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร เขาต้องทำตามที่สัญญาไว้และรักษาคำพูดของเขาจากนั้นเขาจึงจะมีพื้นฐานสำหรับความร่วมมือในอนาคต 3 วันต่อมาหน้าที่พระราชวังแห่งดาบเหมยกงจือและถังซานสวมหมวกและมาถึงเชิงพระราชวังจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบ พวกเขาทั้งสองจับมือกันรัศมีของกันและการถูกปกปิดด้วยดวงตาสวรรค์หลิงซีของถังซานด้วยเหล่าเทพที่ดูถังซานในปัจจุบันแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถตรวจจับฐานะที่แท้จริงของพวกเขาผ่านจิตสำนึกอันเป็นพระเจ้าของเขาได้เว้นแต่เขาจะเร่าร้อนพวกเขาให้ลงมือทำถังซานหยิบป้ายสัญลักษณ์ของจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบซึ่งจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบมอบให้เขาเมื่อครั้งที่แล้วและนำเหมยกงจือขึ้นไปบนภูเขาพระราชวังแห่งดาบโดยไม่มีอุปสรรคใดๆมันยังคงเป็นวังที่เรียบง่ายและยังคงมีความคมของดาบที่น่าตกใจถังซานปล่อยรัศมีของตัวเองออกมาและฉีดเข้าไปในพระราชวังแห่งดาบ ไม่นานหลังจากนั้นประตูของพระราชวังแห่งดาบก็ค่อยๆเปิดออกและมีคำพูดเย็นๆดังมาจากข้างใน เข้ามาเถอะ ถังซานเดินเข้าไปในพระราชวังแห่งดาบพร้อมกับเหมยกงเจอพระราชวังแห่งนี้สะอาดมากแม้ว่าจะไม่เหมือนกับของพยัคฆ์ขาวก็ตามแต่พระราชวังแห่งนี้เงียบมากปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงที่เดินอยู่ในพระราชวังแทบจะไม่ส่งเสียงใดๆราวกับว่าพวกเขาไม่เห็นพวกเขาที่ไปทำธุระเลย ถังซานพาเหมยกงเจอปีนขึ้นไปจนกระทั่งเขาไปถึงระดับสูงสุดของพระราชวังแห่งดาบในขณะนี้ประตูวังโบราณได้เปิดอยู่ถังซานพาเหมยกงจือเดินเข้าไปด้วยกันด้วยเสียงที่ดังประตูก็ปิดโดยอัตโนมัติทำให้ทั้งห้องดูสลัวเล็กน้อยชั่วครู่ต่อมาพวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าดวงตาของพวกเขาเป็นประกายจู่ๆร่างที่มีรัศมีอันแหลมคมก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาไม่ไกลนัก พวกเขาโค้งคำนับเล็กน้อยและพูดว่า ข้าขอคารวะท่านผู้อาวุโส ปรมาจารย์แห่งดาบพยักหน้าและพูดว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่จริงๆดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ถังซานทันทีทันใดนั้นรัศมีที่คมอย่างยิ่งก็กดลงไปที่ถังซาน ถังซานไม่ได้ถอยกลับแต่กลับก้าวไปข้างหน้าโดยปิดกั้นหน้าเหมยกงเจอรัศมีสีทองจางๆระเบิดออกมาจากร่างกายของเขามันไม่ใช่มาจากพลังของการแปลงร่างจินเหมิงแต่มาจากเทพสมุทรภายใต้การควบคุมของเหล่าทวยเทพเขาใช้กำลังสกัดกั้นความขัดแย้งของคู่ต่อสู้เขาไม่ได้ถอยห่างรัศมีแห่งความคมนั้นแม้แต่ก้าวเดียวเหมยกงเจอเดินมาข้างหลังเขาวางมือลงบนเสื้อของเขาและใส่พลังแห่งสายเลือดของเธอเข้าไปในร่างกายของถังซานผ่านการแปลงร่างนกยุง จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบถามว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากราชสำนักเกี่ยวข้องกับเจ้าหรือไม่ ถังซานพูดอย่างใจเย็นว่ามันเป็นภัยพิบัติสายฟ้าที่ข้าและจักรพรรดิปีศาจคิตตันเผชิญหน้าร่วมกันก่อนหน้านั้นที่เขามาขอคำมั่นสัญญาจากปรมาจารย์แห่งดาบเพื่อที่จะให้ช่วยสนับสนุนเหมยกงเจอจักรพรรดิคนนี้เป็นผู้มีสติปัญญาสูงมากแม้ว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาจะทุ่มเทพลังงานเกือบทั้งหมดให้กับพลังแห่งดาบแต่ก็ไม่อาจที่จะส่งผลกระทบต่อวิจารณญาณของเขาได้คนคนนี้คงเดาอะไรได้บางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาปรากฏตัวต่อหน้าเขาทั้งเป็นเขาจะไม่กระตุ้นความสงสัยได้อย่างไร จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า มันเป็นคิตตันจริงๆงั้นเหรอถังซานไม่ได้ตอบโดยตรงแต่พูดขึ้นว่าจักรพรรดิปีศาจคิตตันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบถอนหายใจและความกดดันที่กระทำต่อถังซานก็หายไป มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำได้นี่เป็นเพราะโชคชะตาแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่มีข้อยกเว้น น่าเสียดายที่เธอล้มเหลวถังซานไม่ได้พูดอะไรมากแต่ยังคงเงียบแต่เขาเข้าใจว่าปรมาจารย์แห่งดาบควรจะเชื่อคำพูดของเขาแม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็นตัวเขาเองที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติสายฟ้าทั้งหมดแต่ปรมาจารย์แห่งดาบก็คงไม่เชื่อ ตั้งแต่ต้นถังซานไม่เคยโกหกเลย และภัยพิบัติสายฟ้าที่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิปีศาจคิตันก็เกี่ยวข้องจริงๆจริงๆเองก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาและจักรพรรดิปีศาจคิตันก็สนับสนุนมัน ซึ่งมันเป็นไม้เด็ดสำคัญของเขา เขาเพียงแค่นำทางความคิดของจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบ จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบพูดขึ้นว่าคราวนี้เจ้ามาที่นี่เพื่อทำตามสัญญาของเจ้าใช่ไหม ถังซานพยักหน้าและพูดว่า ข้ามีสัญญาที่จะต้องทำข้าก็จะต้องทำสัญญานี้มีมูลค่า 1,000 เหรียญทองข้าอยากจะรวมความแข็งแกร่งของทั้งสองเข้าด้วยกันข้าจะแสดงให้ท่านดูนี่คือเจตนาของดาบพิพากษาโปรดให้คำชี้แนะแก่ข้าด้วย จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความพึงพอใจในดวงตาของเขาสำหรับเหมยกงเจอเมื่อเธอรายงานผลงานของเธอเขาก็ประทับใจอยู่แล้วเด็กสาวคนนี้เอาชนะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจฟีนิกซ์ด้วยความแข็งแกร่งระดับราชาปีศาจของเธอและต่อมาเธอก็กลายเป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในคราวเดียวเธอได้รับพรอย่างแท้จริงและตอนนี้ถังซานก็ทะลุไปถึงระดับที่10อย่างเห็นได้ชัด ครั้งหนึ่งเขาเคยปรึกษาเรื่องดาบกับถังซานดังนั้นเขาจึงเข้าใจมากขึ้นว่าถังซานไม่สามารถเผชิญหน้ากับเขาในฐานะคนธรรมดาได้ ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาเลยจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบพยักหน้าให้ถังซาน ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า สู้ที่นี่ได้งั้นเหรอ จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบเข้าใจความหมายของสายตาของถังซานหลังจากคิดถึงเรื่องนี้แล้วเขาก็พูดขึ้นว่าสู้ที่นี่ได้ขณะที่เขาพูดเขาก็ยกมือขวาขึ้นเขาลุกขึ้นยืนและทันใดนั้นรัศมีของร่างของเขาก็เพิ่มขึ้นทันทีเขายืนราวกับภูเขาสูงตระหง่าน จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบผู้ยิ่งใหญ่ยังคงดูเหมือนจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบแต่มันทำให้ถังซานและเหมยกงเจอรู้สึกว่ามียอดเขาพิเศษอยู่ข้างหน้าพวกเขาซึ่งเป็นภูเขาแห่งดาบทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาดูเหมือนจะหยุดนิ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะยืนอยู่ในถิ่นทุรกันดารและต่อหน้าพวกเขามีเพียงภูเขาดาบอันตระหง่านเท่านั้นที่มีโย เอาละโปรดให้การชี้แนะแก่ข้าด้วยในขณะที่ถังซานพูดเขาก็ค่อยๆหลับตาลงและเหมยกงเจอที่อยู่ข้างหลังเขาก็หลับตาลงเช่นกันชั่วขณะต่อมาลมหายใจของทั้งสองคนดูเหมือนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในทันที จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบมองดูพวกเขาด้วยสายตาที่ลุกเป็นไฟ ในการรับรู้ของเขาเหมยกงจือและถังซานก็เปลี่ยนไปในเวลานี้ถังซานยืนตรงราวกับมีดรัศมีของเขาดูไม่เปลี่ยนแปลงมากนักแต่เขามีสมาธิมากขึ้นความสง่างามอันไม่มีที่สิ้นสุดระเบิดออกมาและพลังงานมหาศาลก็รวบรวมเข้าหาเขาจากทุกทิศทุกทาง แต่พลังงานประเภทนี้เป็นสิ่งที่ปรมาจารย์แห่งดาบไม่เคยได้เห็นมาก่อน พลังงานแห่งนี้กว้างใหญ่สูงสุดและแข็งแกร่งมาก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ